สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาใส่เนื้อหาสำหรับเทคโนโลยีหนึ่งกันต่อนะครับ ก็ไปนำเอา collapsible text หรือว่าข้อความยุบได้นะครับ เอามาอีกนะครับ มาลากมาไว้ตรงนี้นะครับอ๋อขอโทษครับ คลิกเมาส์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปกด collapsible text เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะใส่ใบงานนะครับ ใบงาน โอเค อ่า เปลี่ยนเป็นใบความรู้นะครับ ใบความรู้นะครับ อันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหนาก็บ้างก็ได้นะครับ มันจะหนาหมดเลยก็จะเยอะไปนะครับ แล้วก็ความใหญ่ก็สัก สิบสี่ ก่อนก็ได้ครับ นะครับ จะได้ไม่เด่นเกินกว่าตัวอื่นนะครับ ต่อไปก็มาใส่ข้อความย่อยข้างในนี้นะครับ ที่ยุบลงไปนะครับ ก็เป็นใบความรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ เผื่อจะมีมากกว่า หนึ่ง ใบ ใบความรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็ copy ลงมาก็ได้ครับ ใบความรู้ หนึ่งจุดสอง แบบนี้นะครับ แล้วก็ใบความรู้ หนึ่งจุดสาม นะครับ Control C Control V นะครับ ก็เป็น สาม ใบ แล้วก็เราก็ไปเปลี่ยนชนิดของฟอนต์ตัวอักษรนะครับ เหมือนเดิมให้เป็น item นะฮะ เพื่อความสม่ำเสมอนะครับ อ่า ใบความรู้ที่นะครับ ใส่คำว่าที่ด้วย ขอโทษครับ ทอ อี ที ไม่เอกที่นะฮะ โอเค ใบความรู้ได้แล้วนะครับ อ่า นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราที่ใบความรู้เนี่ย เราจะยุบเข้ามาให้ให้แคบลงนะครับ ให้เหลืออยู่ประมาณ สาม ช่องนะครับ จะเห็นว่าเรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มี สิบสอง ช่องใหญ่นะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น สาม ช่องเท่าๆกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่า จะได้สามารถใส่ได้ สี่ อย่างนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราจะมาใส่ใบงานบ้างนะครับ โดยจะให้ใช้ collapsible text หรือว่า text ข้อความยุบได้ เช่นกันนะครับ เราก็สามารถที่จะ copy นะครับ ใช้วิธีการคลิกที่ตรงหัวตรงนี้นะครับ ให้ขึ้น ให้ขึ้นทั้งหมดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลองกดคลิกที่ขอบตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ จะเห็นว่าเขา Copy ออกมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วเราก็คลิกลากคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากไปวางข้างๆได้อย่างนี้ นี่ครับก็จะเกิดขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ แบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เนื่องจากจะเป็นใบงานก็เป็นใบงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแก้ข้างล่างด้วยนะครับ เป็นใบงานนะฮะ ใบงาน ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Ctrl C แล้วก็ไปคุม แล้วก็ Ctrl V ลากคลุม Ctrl V อ่า อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้มาเรียบร้อยละ ได้ใบความรู้ละ แล้วก็ใบงานละนะครับ เอาอีกนะครับ เดี๋ยวเรา Copy แล้วก็มาวางตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิกแล้วก็ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ลากมาใส่นะ ตอนลากต้องค่อยๆนะครับ ดูให้ดีให้มันขึ้นขอบสีฟ้าแบบนี้นะฮะ อย่าให้ไปเผลอไปอยู่ที่อื่นแบบนี้นะฮะ อ่า ให้อยู่ตรงนี้แล้วเราค่อยปล่อยมือนะครับ อ่า แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ แหล่งเรียนรู้นะครับ อ่า ตรงแหล่งเรียนรู้นะครับ เราก็มาแก้เหล่านี้นะครับ ก็ลบออกนะครับ เปลี่ยนเป็นเช่นเว็บหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิปหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะเป็น Facebook อย่างนี้ก็ได้นะครับ Facebook หนึ่ง อ่า แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราอาจจะมาใส่ลิงก์นะครับเข้าไป แล้วก็ส่วนสุดท้ายพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะใส่ปุ่มเพื่อไปยังแบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับ ท้ายหน่วย แล้วก็ไปที่ insert เหมือนเดิม แล้วก็ไปคลิกข้างล่างตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด button นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปว่าแบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับ แบบทดสอบท้ายหน่วย เสร็จแล้วก็ใส่ตัว A ตรงลิงก์ไปก่อนนะครับ ตัว A นะครับ เพื่อให้ insert ได้แค่นั้นพอนะครับ แบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับ ก็กด insert ปุ๊บ อ่า ก็มีปุ่มขึ้นมาละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะย้ายนะครับ ลากไป ใจเย็นๆนะครับ ลากไปไว้ทางนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ แล้วก็ขยายให้เต็มสามช่องเพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะมีความ balance นะครับ โอเค เอาละครับสำหรับการใส่รายละเอียดข้างล่างของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ของวิชาแรกนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อหน่วยการเรียนรู้ถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับทุกคน